วัสดีครับพบกับผมในรายการ MM Channel กันอีกครั้งนะครับเดี๋ยวภาคนี้ผมจะมาบอกอะไรอย่างหนึ่งคือเซิร์ฟเวอร์เรามีตัวเซิร์ฟเวอร์เต็ม ของเรากันแล้วนะครับ
ด้วย
ก็ไม่ต้องไปแบบ ไปยืมเซิร์ฟเวอร์อื่นไปยืมเซิร์ฟเวอร์อื่นแล้วต้องไปโปรโมทให้ด้วยนะครับอย่างนี้ไม่มีสัญญาพันธะอะไรแล้วนะครับ เราก็เป็นอิสระกันแล้วเย้นะก็
โอ้ กิ๊บโอ้โอ้
เราก็เป็นอิสระกันแล้วนะครับต้องบอกก่อนเลยว่ารายการนี้เป็นรายการสดนะครับ ถ้ามีคำหยาบหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับอย่าไปโทษเจเจมันโทษที่ผมนะครับเพราะผมไม่ได้เตรียมอะไรกับมันมาเลยนะครับ
หากิ๊บผมว่ะ ผมมันยาวเหลือเกิน
มึงหากิ๊บเหรอ
ผม
โอ้ยกิ๊บกูยาวมึงเอ้ยผมกูยาวมึงเยอะ
ยาวเหมือนกันเลย โอ้ย
กินปีโป้ โทเมนโท โรงแรมเรืองรอง อ๋อ ที่ขวานเปิดประตูมันเลยเคยเปิดไม่ได้ ทุกชั้นจะมีห้องแพลตินัมหนึ่งห้อง
เมื่อวานไปเจอถามอยู่มียาปวด
อย่าคิดจะผวนกันเลยนะ
เลย
มันไม่ดีนะ
ยาปวด ไม่ดีนะอยากว่าไอ้เร็วเหลือเกินตั้นมันเข้าห้องมาวะ
โอเคละ
เดี๋ยวตั้นทำอะไรวะ
เฮ้ย skeleton เข้าห้อง
โอ้มันของสองมันมีอยู่มันอยู่สองนะ เดี๋ยวมันอยู่สองนะ
ห้องไหนอุ้ย สวัสดีค่ะโอ้ยสองตัว มันเกิดต่อหน้ากูเลยมันเกิดต่อหน้ากูเลยอีกตัวนึงเนี่ย
ครับ
ยิงมาเลย
หรือเปล่า เราเคยรู้จักกันหรือเปล่า เก็บไปด้วย
สวัสดีครับเราเคยรู้จักกันหรือเปล่า เห็นหน้าคุณผมเห็นหน้าคุณยังไม่ค่อยชัดเปิดตาสักนิดที่ผมมีสิทธิ์ได้รู้จัก
โอ้กูเข้าห้องนี้นะ
โอ้ยยังจะเกิดกันอีก เกิดกี่ตัวมันไม่ว่านะเกิดสองตัวซ้อนกันเนี่ย แต่คลิปเนี้ยออกไปลง YouTube มึงต้องดูว่าแม่งสองตัวต่อกันอะ เฮ้ยเขาไปเปิดไฟในห้องเลยแล้ว โอ้โห จะอยู่อะไรกันเยอะขนาดนี้
เข้ามามันก็มีเลยครับ เข้ามา
มันไม่ได้เข้ามานะมันเกิดเอง ไฟไม่พอหรือว่าอะไรวะ อุตส่าห์ใช้ LED แล้วเนี่ย กำแพงมันก็จะลากสีอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีอะไรมากนะ เฮ้ยเสียง
มีศึกมีศึก skeleton
มีเซิร์ก
skeleton จะตายละเกล
อันนี้เป็นห้องระดับแพลตินัมนะครับนอนกันได้หลายคนนะครับ
ทำไมฉันปืนแม่นเหรอวะ โดนด้วย โดนสองเลยอะ
โอเคนะครับห้องนี้นะเป็นห้องระดับแพลตินัมนะครับ
โอ้ยตัดความมืดดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กรีดทำไม กรีดทุกงาน
ถูกงานนะครับ
ไงกูกลัวโดนลิขสิทธิ์
นอนดีกว่า
กูยังไม่ได้วางเตียงเลยหรอกอ๋อวางแล้ว ห้องนี้เป็นของเจใช่ไหม โอเคนอนไปครับท่าน
เสียงอะไรวะ บอกมาดูให้กูที่เสียงอะไรวะ โอ้โหลุง
มึงจะปิดไฟหาพระแสงมาแมงพระขังอะไร
สวัสดีครับ สวัสดีครับเราเคยรู้จักกันหรือเปล่าโอ้โหเต้นด้วยเต้นด้วย
ลุงมันไม่ใช่จะเต้นนะลุงมันจะฆ่ากู
ลุงครับหนูอ่ะ
ลุ
ครับอย่างนี้ละคุณครับ
งอย่าลืมนะว่าผมอ่ะมันมีผมอ่ะก็มีนี่นะลุงอย่าลืมนะ
นอนแล้ว
นอนนะครับนอนไปนะครับนอนไปเลยครับ กูก็นอนก็ได้
นอนแล้ว นอนเวลานอนก็ต้อง
กูนอนด้วยดีกว่านอนห้องนี้เอาสวัสดีกันไหนอีก
ก็จะนอนคืนสักทีวะเนี่ย
มาเดี๋ยวกูช่วย
ช่วยเลยครับ
ไปสบาย
ไปสบายนะครับ จะตอนมืดวันนี้ ยังไม่มืดอีก มืดแล้ว
เอาทำไมกูนอนไม่ได้แล้วมืดแล้วอ่ะ
สว่างแล้ว มืดแล้วก็สว่างแล้ว เดี๋ยวกูดูให้เดี๋ยวกูดูให้เอ้ยแกะมาจากไหนวะ เฮ้ยโบแกะจังวะแกะมาจากไหนวะ
อ๋อ มันไม่มีกลางคืนแล้วกูป้าไปนี่หว่า
โอ้โหไอ้บ้าเอ้ย
เดี๋ยวให้กูปิดไอ้นี้ก่อน
เฮ้ยเราเลี้ยงแกะ เฮ้ยแกะตาย ไปนอนกันเถอะ
ไปนอนไป ทำไมกูเข้าไม่ได้วะ ไปนอนไปมึงอะกูนอนห้องนี้ ผมก็เปลี่ยนไอคอนเมาส์ใหม่นะครับก็ไม่มีอะไร เกมอะ เกเหรอเกเหรอเกเหรอ โอ้ไม่ต้องตามกูมาได้ไหมกูจะนอนด้วยงบสงบอ่ะ ไม่ให้กูนอนอ่ะ ที่นี่กูก็ทำไว้สวยๆนะ นอน ภาพนี้มันจะไม่หลุดออกไปในสาธารณสังคมแน่นอนมึงทำอีกทีนึงกูปลดโอพี
นอนแล้วปิดไฟนอน
ปิดไฟนอน
บ้านนี้ยังไม่หลับไม่นอนนะ โอ้โหมาดูนี่ยังกูยังไม่นอนเลย
อะไรมึงอีกแล้วเนี่ยโอ้ย อะไรของคุณเนี่ย เปิดแดน นอนไปไม่งั้นผมปลดโอพีจริงๆด้วยอ้าวนอนไปเปิดไฟไปด้วยนะแต่ monster เกิดที่แกเก็บ
ขี้เกียจเปิดนอนไม่หลับ
ก็ปิดเลย
นอน
นอนหลับฝันดี เฮ้ย โอ้ยโอ้ยไปจ็อกกิ้งข้างหน่อยดีกว่า ไปวิ่งหน่อยดีกว่าดิ
ค่ะไปวิ่งกัน
เฮ้ย
แต่ว่าโอ้โห พี่ครับพี่ครับพี่พูนครับ
โอ้โหกูลืมปลั๊กไฟครับ เวรแล้วครับ โอ้ยหูยบาสุก้าเฉียดหัว
โอ้ไฟไหม้แล้ว
มาเดี๋ยวผมช่วยมา
เยี่ยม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  มาแล้วเนี่ย
กูให้ปืนนี้ แก่กู เป็นปืนที่โหดที่สุด
พระเจ้า
ก็ว่าได้ ไอ้เจ๊ เหี้ยเหี้ย
อินโทรวะ
กูใช้ปืนนี้ในการต่อสู้
โอ้โหนี่มันล็อกเก็ตเชอร์นี่หว่า ไหนเอามาให้กูดิเดี๋ยวกูแลกกันขอแลกดีกว่า
แต่แรกก็ลุง
ลุงเอ็นเดอร์แมนเอ้ยไม่ได้
เฮ้ยลุงเอนเดอร์ยังอยู่ในตัวกูอยู่เลยเขายังไม่ออกมา
เสกก่อน นี่น้องกูมาแล้วน้องกูมาแล้ว
สรุปวันนี้จะได้วิ่งไหมเนี่ย
น้องมาเว้ย
วิ่ง
สวัสดีครับพ่อ
ใครเป็นพ่อวะ มาแล้วเหมือนกัน
สวัสดีครับลุง
ลุง แล้วก็คือลุงสิงผมอะลุงนอนไหมเนี่ย เอ้ยไม่ได้นอนเลยอะสิ ทำไมอะไอเจมันปวนจนเกือบไม่ได้นอนแล้วไง งั้นลุงไปวิ่งกับผมไหมล่ะไปสิปะ
ยิงลูกสิ เอาด้วย อุ้ยวันนี้เลยลูก พ่อ อุ้ยวันนี้เรา
มันไม่ผิดลิขสิทธิ์เพราะว่าเสียงไม่เหมือน
คุยกับลุงก่อนนะ นี่คุยกับลุงก่อนนะ ลุง
เฮ้ยอะไร
ผมเองมีจะคุยด้วย
มีอะไรว่ามา
ลุงครับ
ว่า
ถ้าหนู
เดี๋ยวดูนะ Enderman ตัวอื่นมันเขากลัวน้ำใช่ไหมลุงนะลุงไม่กลัวน้ำ
ลุง พี่ขอ
ลุงไม่กลัวน้ำนะดูสิลุงเขาไม่กลัวน้ำเลย
พี่ขอตังค์200ได้ไหม
ลุงไม่ให้ ดูนะ ลุงจะว่ายน้ำให้ดูไปแล้ว
โอ้โห
Enderman ตัวอื่นเขากลัวน้ำแต่ลุงไม่กลัว
ลุงตัง
พอลุงมีร่างสิงอยู่ ลุงเลยไม่กลัวไอ้ลุงเนี่ยสิงผมไม่ใช่เหรอลุงเลยไม่กลัวน้ำอ่ะ ลุงเลยไม่บาดเจ็บโดนน้ำมันลุงสิงผมอยู่อ่ะ
ลุงครับ ลุงขอตังค์10 บาทได้ไหม
มานี่แล้วมาอยู่แล้ว ขอแต่ตังค์
ลุงขอตังค์10 บาทได้ไหม
โอ้ยขอแต่ตังค์มีอยู่แล้ว
ขอข้าวลุงมาเลยฮะ
โอ้ยขอ มีแต่ขอ
อุ้ยลุงบอก
เฮ้ย
ตัดสั้นนะ
อยากคิดสั้นนะ ไม่งั้นลุงเสียจุย
ลุงที่สั้น ลุงที่สั้นฆ่าตัวตาย
ลุง ไม่ต้องห่วงฉันหรอกนะฉันสิงแกอยู่ฉันไม่มีวันตายหรอก ลุงอ่ะก็ลุงแหละผมเลยเป็นห่วง โอ้ลุงนี่ปลื้ม
เอาอุ้ยไปไว้ที่ห้องดีกว่า
ลุงนี่ปลื้ม
ห้องของผมมันไฮเทค
ลุงนี่ปลื้มเลย
เฮ้ยเรามันหนึ่งนะลูก ไม่เหยียบลงมานะ
ลุงไม่ต้องตามผมก็ได้นะ ไม่เป็นไรฉันจะตาม
เฮ้ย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 ลูกบอกมีลูกบอกมีลูกบอก
ลุง
เฮ้ย เฮ้ยลูกบอก
ลุง respawn แล้วเหรอลุง respawn เร็วจัง โอ้ยบ้าเอ้ยฉันอุตส่าห์ตายเพราะแก อันนี้เลย ลุงไม่ต้อง stop แพ็ค
อุ้ยลูกพ่ออยู่ไหนของนี่ลูกพ่อตายแล้วไปนอนดีกว่า
ไปลุงไปอยู่กับผมเปล่า โอเคฉัน warp มา
เฮ้ยวันนี้แล้ว
ปิดประตูด้วยลุง เฮ้ยไอวี่มันเข้าคนสุดท้ายทำไมมันไม่ปิดล่ะ เอาหน้าลุงช่างเด็กมัน ลุงนอนก่อน มาเข้ามาลุง ฉันรู้มันเด็กแต่มันก็เป็นเด็กที่ไม่ควรทำแบบนี้นะ เอาหน้าปล่อยเขา
สบายเลยยังไม่นอน
นอนได้แล้วลุง สำหรับวันนี้เรื่องราวในเซิร์ฟเวอร์ของผมกับเจหรือลุงด้วยนะ ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ